ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องปองปายสมุงทุบอนนะครับบ่ปะไก่ปะไก่ไทยลาวนะครับเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่าเก้าสิบเก้านะครับ บ่าวอีสานใต้ Channel นะครับผม ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เกี่ยวกับสิ่งลึกลับนะครับ ผมที่เว้าเรื่องอ่า สิ่งลึกลับกับวิญญาณนะครับที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเพิ่นได้ปรากฏตัวอยู่ทงหน้าแถวนี้นะครับ ซึ่งมื้อนี้ผมก็เลยได้มาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง หม่องเพิ่นที่เพิ่นพบพ้อดวงวิญญาณนะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นได้ปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็น ก็บริเวณทุ่งนานี่ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าขานกัน ได้ประมาณ บ่ถึงปีนะครับข้างหน้าฝนว่าหั่น นะครับ ซึ่งเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วเพิ่นก็ รู้สึกว่าเพิ่นมีความเป็นห่วงเป็นใยให้นาเพิ่นอยู่นะครับ พวกเพิ่นมาใส่เบ็ดใส่ขอก็มาพ้อซึ่งเป็นโพนโพนนี่ก็เป็นโพนโป่งนะครับ โพนโป่งซึ่งสมัยตะกี้เฮาเอิ้นกันว่า หม่องโพนโป่งโพนหยังซี้เนาะครับเนาะ อืม โพนโป่งนะครับ เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นี่นะครับผม ในหน้า หม่องดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตเพิ่นเอง อ่า ปรากฏโตให้ไทบ้านเพิ่นเห็นนะครับ กะ คันยามเมื่อคืนนี่ก็เปลี่ยวนะครับผม อืม เป็นโพนโป่ง โพนโป่งสมัยแต่เก่าก็ เอิ้นว่าโพนดอนปู่ตาหยังไปจั่งซั้นนะครับเนาะแต่ว่านี่ อ่ายายผู้นี้เพิ่นได้ปรากฏขึ้นมาให้เห็นว่า ดวงวิญญาณเพิ่นนะครับ ซึ่งเพิ่นได้ล่วงลับเสียชีวิตไปแล้ว ก็ได้มา ปรากฏให้เห็นนะครับ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใด ครับ ก็เป็นตาย้านครับมื้อนี้มันค่อนข้างเป็นตาย้านนะ เป็นมืดครึ้มๆนะครับขนาด มาทันค่ำปานใดครับ ก็สำหรับวิญญาณเพิ่นนี่ก็นะครับ คือเพิ่นได้เสียชีวิตมาได้ห้าหก หกเดือน แต่ว่า วิญญาณเพิ่นก็ยังบ่ทันไปไสมาไสนะครับ ก็ได้มา ปนเปื้อนให้ พี่น้องป้องปายได้เห็นนะครับ เห็นประจำเลยว่าซั่น ผมก็เลยมาหยิบความเล่าเรื่องนี้มาให้พี่ให้น้องฟังเบิ่งนะครับ นี่ครับนี่คือโพนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนแต่เก่า อีสานบ้านเฮาก็นิยมเลี้ยง เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำโพนโป่งโพนหยังไปจั่งซี้เนาะครับเรียกว่าโพน หรือว่าผีโป่งผีหยังก็ว่ากันไปนะครับ แต่บัดนี้มันเป็นเป็นดวงวิญญาณที่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปผุดไปเกิดหรือจั่งใด เพิ่นก็ได้มาปรปรากฏให้เห็นนะครับ ซึ่งคนผ่านไปผ่านมาเพิ่นมาใส่เบ็ดใส่ขอหาหอยหาหนู ไปกินไปอยากแถวนี้ก็ได้พบได้พ้อ เพิ่นนะครับ ก็ได้ หวาดเสียวกันไปตามๆกันนะครับ ก็มีผู้หนึ่งซึ่งเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ ว่า อ่าน่าใส่หนูว่าหั่น เพิ่นได้มาใส่หนูแถวนี้นะครับ มาใส่หนูแต่ว่า ใส่ไปใส่มาเพิ่นก็ยามคืนเพิ่นใส่เนาะครับ ปรากฏว่าเพิ่นใส่ไปใส่มาใส่ก็ใส่มาอ่อนนี่ละแถวนี้ละ แถวภูไม้แถวโพนแถวใกล้ๆนี่แหละครับ ใส่มา ปรากฏว่าเพิ่นได้มามาพบพ้อมาเห็นยายเพิ่นนั่งอยู่โพนนี่ นะครับนี่ผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งโพนนี่ นะครับ เพิ่นก็สงสัย ว่าเป็นหยังคือได้มานั่งอยู่จั่งซี้ ซึ่งตอนไอ้ใส่โอ้ผมมาคนชิงลุกครับพี่น้องคนชิงลุก ไก่โพนก็มาคนชิงลุก นี่ครับโพน ซึ่งใส่เบ็ดเข้ามาเพิ่นก็สงสัยนะครับ ยายคือมานั่งอยู่จั่งซี้คือทั้งๆที่มืด มืดก็ประมาณ ทุ่มสองทุ่มนะครับนี่คนชิงลุกเลยนะครับ เพิ่นว่ายายคือมานั่งจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็เลยได้ถาม ถามปรากฏว่ายายผู้นี้เพิ่นบ่ตอบบ่ขาน นะครับนี่ผมมาฮอดกับคนชิงลุกเลยนะครับ เนี่ย โพนนี่คือหม่องเพิ่นนั่งอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ถามแต่เพิ่นก็บ่ปากบ่หยัง ซึ่งก็วาดว่าเนาะครับเนาะคนกับดวงวิญญาณนะครับ เพิ่นก็บ่ปากบ่หยังเพิ่งเพิ่นผู้มาใส่หนูนี่ก็ ก็นึกว่าถามแล้วบ่ปากก็เลยเสยนะครับก็เสยไปก็ใส่ไปเรื่อยๆ แต่บัดนี้กลับขึ้นมามาถามมามาเบิ่งยายอยู่โพนนี่บ่มีบ่เห็น นะครับเพิ่นก็เลยเออแสดงว่ายายเขาเมือเพิ่นก็เลยยาม ยามหนูไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ บัดนี้โดนเติบได้ยิน ตามเพิ่นเว้านะครับ มีหมาหอนมาหยังขึ้นนะครับแล้วบัดนี้ก็เพิ่นก็เลยย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งโพนนี่ มาเห็นยายนั่งอีกนะครับซึ่งเป็นผมดำๆผมยาวๆนะครับนั่งปกหน้านั่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่งในจุดนี้ นะครับนั่งอยู่บริเวณนี้ล่ะ นะครับเนี่ย ห้อยถุงห้อยหยังห้อยนี่ยังมีเลยนะครับ นี่ เพิ่นนั่งอยู่นี่ว่าซั่น นะครับ ซึ่ง ผู้เจ้าของผู้เพิ่นมาใส่เบ็ดกะ ใส่หนูมาใส่เบ็ดครับก็ ก็ได้ถามอีกก็บ่ปากอีกนะครับ มานี่เพิ่นเลยยับเข้าไปใกล้ๆนะครับยับเข้าไปใกล้ยาย ปรากฏว่า เพิ่นได้ลุกขึ้น ซึ่งลุกขึ้นนั้น มันบ่แม่นคนครับ ตามที่เพิ่นไอ้ผู้เพิ่นพ้อเพิ่นเว้าเนาะอันนี้ก็เฮาก็ ด้วยดุลพินิจในการฟังนะครับเนาะอันนี้ผมเพิ่นฟังเพิ่นมา ซึ่งยายได้ลุกขึ้น นะครับ ลุกขึ้นแล้วก็ปรากฏว่า ยายมีแต่หัว มีแต่ท่อนหัวนะครับ ส่วนท่อนท่อนขาท่อนหยังนี่ เพิ่นนี่บ่เห็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นใส่หนูนี่บ่เห็น แกก็เริ่มเอะใจว่าเป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซี้ ก็เริ่มบ่เห็นนะครับในเมื่อบ่เห็นเพิ่นนี่ก็เลยแบบก้าวบ่ออกย่างบ่ออกคิดอย่างเดียวว่าต้องแม่นแล้วนะครับ ว่านี่ก็เลยมามีปรากฏขึ้นมาก็เออ แกก็คิดว่าแม่นแล้วแม่นแล้วแกก็แต๊ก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 ย่างบ่ออกก้าวบ่ออกแล่นบ่ออก นะครับ แกก็เลย ขาทึ่งไปเลยนะครับซึ่งพอทึ่งไป ปรากฏว่า เหลียวไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งยายผู้นี้ก็ได้หายไป หลังจากหายแล้วพอดีหมู่เพิ่น ที่มานำกันนะครับก็เลยย่างมาหากันก็เลย ก็เลยเว้าสู่กันฟังนะครับหลังจากนั้นก็ได้ทำการเก็บ เก็บไอ้อุปกรณ์การใส่เบ็ดไอ้การใส่หนูกลับเลยครับ เพราะว่าย้าน นะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่เล่าขานกันก็บ่แม่นเรื่องก็เกิดขึ้นเรื่องจริงคือการเล่าขานกันมา ฟังกันต่อมานะครับ ซึ่ง ก็เลย เป็นที่มาที่ไปแห่งที่ว่า อันนี้คือโพนผีสิงซึ่งเจ้าของนาเพิ่นตายล้มตายเสียชีวิตนะครับแต่ดวงวิญญาณเพิ่นยังอยู่อยู่ ก็เลยเป็นผีสิงให้พี่น้องป้องปายที่เพิ่นมาหาอยู่หากินยามมื้อคืน ได้พ้อได้เห็นก็เลยเกิดความหวาดกลัวอยู่โพนนี่แหละครับผม ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาชมแล้วก็ได้นะครับ ก็ขอ แห้งเอิกแห้งใจนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ ช่องนี้แหละครับผม เรื่องเล่าเรื่องผีเฮานะครับ ผมได้มาเล่าเรื่องผีโพนผีสิง หรือว่าโพนที่มีดวงวิญญาณเจ้าของนาเพิ่นสิงสถิตอยู่เมื่อกี้ผมเข้าไปขนหัวลุกขนคิงลุกเลยนะครับผม นี่แหละ ถ้าขึ้นคนเฮาบ่เชื่อ อย่าลบหลู่นะครับเกี่ยวกับดวงวิญญาณนะครับผม เออบางเทื่อล้มหายตายจากไปแล้ว ซึ่งดวงวิญญาณเป็นงงเป็นเงาแม้กระทั่งพระสวดไปแล้วก็คือเก่าครับ เออเพิ่นดวงวิญญาณเพิ่นอาจสิบ่ได้ทันได้ไปไสมาไส กันนี่นะครับผมที่หยิบมาฝากพี่ฝากน้อง ใน อี พี นี้เนาะครับเนาะ เกี่ยวกับว่า ทุ่งนาหรือว่าโพนผีสิง นะครับอันนี้เกิดขึ้นมาว่างหกเดือนที่แล้วนะครับ เรื่องจริงเลยนะครับเพิ่นเว้าผู้เพิ่นเว้าถึงเว้าถึงสั้น ไอ้ผมไปถามเพิ่นฮอดบ้านครับก่อนผมจะมาถ่ายทำนี่ นะครับก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้แน่ นะครับเข้ามาเบิ่งแล้วกันขอขอบคุณคุณหลายๆนะครับเด้อ บ่ว่าไกลว่าไกลก็ได้ครับเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมแน่นะครับเอาคลิปนี้ผมก็ขอสรุปไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับน้องพี่น้องเนาะ อ่าต้องติดตามตอนต่อไปเด้อครับเด้ออาจจะมีการมาถ่ายทำยามมื้อคืนก็ได้นะครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องตอนลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ นะครับผม เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งสุผู้ทุกคนครับ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน นะครับแบมือไป ได้แก้วมณีโชติคือเพิ่นว่าอ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ